เพราะว่า
อืม
แกมีธุระจำเป็นต้องไป
โอเคสวัสดีนะครับผม พามาดูรถนะท่านผู้ชม แหมเสียดายมากเงินผมมันไม่พออ่ะ ลุงเขาเดี๋ยวว่าลุงเรียกพี่ดีกว่า มีธุระจะเป็นต้องใช้เงินนะครับ พามาดูก่อนเดี๋ยวรีวิวก่อนนะครับก็ เป็นเครื่องนะครับ RT 155นะครับเดี๋ยวผมจะบอก อันนี้นะ RT 155นะครับ รถก็เดิมๆนะฝาสูบไม่ได้เปิดนะครับ
เราส่งไม่เปิด
ฝาสูบไม่ได้เปิดนะครับ
ทำมาเจ้าของก็จอด
ครับ สปริงก็ไม่ได้เปิดนะพี่นะเปิดไหม หรือมันอย่างนี้
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ อันนี้ตอนนั้นมัน ยกคนเดียวอ่ะ
อืมครับครับ
มันตกเครื่องตกไปถึง
ปั๊มไม่ได้คลายนะครับเครื่องก็ โดยรวมก็โอเคแต่ว่าไม่มีชุดเกาะนะพี่ชุดเกาะขายของเก่านะครับ แหมเสียดายชุดเกาะขายของเก่า ผิวพรรณก็สวยนะครับ มูเล่ตรงนี้พี่เขาบอกว่า มันได้ยินก็ก๊อกก๊อกก๊อกเหรอ
อ่า
แล้วพี่ไป <laughs> ขันเข้าแต่ว่าไม่ได้ถอดออกนะ
ไม่ได้ครับ
อันนี้ผมสันนิษฐานว่าตัวนี้น็อตตัวนี้มันน่าจะหลวมอะแต่ว่าพี่เขาเข้าใจผิดนึกว่าตัวนี้มันหลวมนะครับ แกก็เลยงัดออกมาแล้วขันเข้านิดนึง แล้วก็ต่อพับเข้าไปใหม่นะครับ อย่างนี้ก็มี <laughs> นี่นะครับผมยาง
ยางยังไม่ลบเลยนะ
ยางใหม่
ให้ยางเปอร์เซ็นต์มาเลยนะพี่
ครับ
นั่นแหละยางชุดนี้นะ
ยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ยางของซีมิต
ยังไม่ได้ใช้เลย
กระทะหนีบเสริมนะแป้นตรงนี้นะ
เลขยังไม่ลบเลย
ครับ
<laughs>
โครงสวย ถ้าเกิดว่าขัดล้างดีๆเอาเป็ดลาดก็ น่าจะกิ๊กนะครับเป็นสยามพลัสX นะครับผม ตัวล่าสุดนะครับ ขัด โอเคขัด วิ่งใช้งานปกติอยู่แล้วแหละสเกียร์ หูสลัก นี่นะครับผมก็โดยรวมก็สวยนะครับ เดี๋ยวขอราคาก่อนพี่ตัวนี้58 58,000ต่อรองได้นะครับนิดหน่อยนะครับผม ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยว ฟังเสียงก่อน เอ็กอีกแล้วเอ็กกูไม่น่ามาด้วยเลย <laughs> เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับท่านผู้ชม
เก็บลองสูตรด้วยนะเดี๋ยวถ่ายลองสูตรอีก
<laughs> ถ่ายลองตูด <laughs> เดี๋ยวไปบายเลยครับคลิปนี้นะครับ
คนแก่หมุนไม่ไหวอ่ะ
ฟังเสียงเดินหอบก่อน
แต่ว่า
นี่นะเสียงเดินหอบดีนะ ถ้าเกิดว่าใครจะไปทำซิ่งทำแรงนี่ก็ โอ้สุดยอดอะแนะนำไปเลยนะครับ เดินหอบดีนะครับ ปั๊มโอเค แรงดัน โอเคอยู่แล้วนะครับ ท่อมีทะลวงมานะครับ โอเค แรงมาก ก็รีบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยว เพราะว่าพี่เขาต้องรีบใช้เงินนะครับ เหมือนมีสปริงมาเลย <laughs> อ๋อ มีสปริงมาแล้ว น่าจะเติมสปริงมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันแข็ง แต่ว่าก็ไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ ไม่มีผลกับเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ โอเคนะ 58,000 เดี๋ยวขอเบอร์โทรพี่เขาก่อน เท่าไหร่นะพี่ เอ้ย เบอร์โทรครับ
097
097
974
974
0017
0017 ขออีกรอบนะพี่
97
097
097 974 0017
09 โอเค ชื่อพี่อะไรนะครับ
ไก่
พี่ไก่ ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะพี่
ของปลาร้า
ของบลาหมู่9
คลองปลาร้าหมู่9 ตำบล
ถาวร
ถาวร
อำเภอทรายทอง
อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชม <laughs> ยาย นี่นะครับผม ง่ายก็โทรมาสอบถามได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้งานก็ โอเค ใช้งานยาวๆได้นะครับ อ๋อ รู้แล้วสปริงของใคร นี่ไง เบลสปริงซอง เอ้ย สปริงซิ่ง <laughs> เดี๋ยวสั่งเบลเตะปากอีก <laughs> เราหยอกๆนะครับผม มีหน้าถึงไม่ได้แรงนะครับ โอเค งั้นก็ลองโทรสอบถามพี่เองนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ